Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Big Bike Naked Sport ที่ถือว่าเป็นตำนานและกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันล่าสุดปี 2025 กับ Benelli TNT 1130 รถที่ผสมผสานความบ้าพลังความดุดันและเอกลักษณ์แบบอิตาเลียนไว้อย่างครบถ้วน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ TNT Series เอาไว้ได้ชัดเจน โครงสร้างเฟรมถักสีแดงสดเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็น Benelli ได้ดีที่สุดเส้นสายของแฟริงถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว ดุดันและสปอร์ตในทุกมุมมองโคมไฟหน้าออกแบบใหม่เป็นแบบ LED ทรงดุดันให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน บังโคลนหน้าแบบสปอร์ตทำจากวัสดุที่เบาและแข็งแรง ล้ออลลอยลายใหม่ที่ดูดุดันพร้อมยางสมรรถนะสูงขนาดใหญ่ทำให้การเกาะถนนมั่นใจมากขึ้น ถังน้ำมันทรงใหญ่โค้งรับกับสรีระผู้ขี่ ให้ความรู้สึกแน่นกระชับเมื่อกอดถัง ขณะเดียวกันท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ก็ยังคงเอกลักษณ์ที่เปล่งเสียงเครื่องยนต์ 3 สูบอันเป็นซิกเนเจอร์ของ Benelli ออกมาได้อย่างเร้าใจ ในด้านสมรรถนะ Benelli TNT 1130 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1,131 ซีซีแบบ 3 สูบเรียงให้กำลังสูงสุดประมาณ 135 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 118 นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดแบบสปอร์ตที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ เสียงเครื่องยนต์ 3 สูบยังคงเป็นเสน่ห์สำคัญที่ดึงดูดใจผู้ขี่ด้วยโทนเสียงที่แตกต่างจากเครื่องยนต์ 2 สูบหรือ 4 สูบทั่วไปการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงประมาณ 3.5 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่ที่ปรับตั้งค่าได้เต็มรูปแบบส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดีในทุกสภาพถนน ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าพร้อมคาลิเปอร์ Brembo 4 ลูกสูบและเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวมาพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการหยุดรถ ในเรื่องเทคโนโลยี 2025 Benelli TNT 1130 ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นมาก หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT สีเต็มรูปแบบแสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับเกียร์ระดับน้ำมันและยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลการแจ้งเตือนและระบบนำทางได้ ระบบ Riding Modes ถูกติดตั้งมาให้เลือกใช้ทั้งสปอร์ต Road และ Rain ที่ช่วยปรับลักษณะการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือผู้ขี่ให้เหมาะกับสถานการณ์ ระบบ Traction Control และ Cornering ABS ช่วยให้ผู้ขี่มั่นใจมากขึ้นเมื่อเข้าโค้งแรงๆ หรือเจอถนนลื่นระบบ Quick Shifter และ Slipper Clutch ก็ถูกใส่มาเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงนุ่มนวลไม่สะดุด จุดขายที่ทำให้ TNT 1130 รุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่งคือเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ 3 สูบที่มีทั้งพลัง เสียงและ feeling การขี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมถึงดีไซน์เฟรมถักที่ดูโดดเด่นสะดุดตาไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังให้ท่านั่งที่สปอร์ตแต่ไม่ถึงกับโหดจนเกินไป ทำให้ผู้ขี่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงการขี่ทางไกลก็ยังรู้สึกสบาย และที่สำคัญ Benelli ยังตั้งราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าแบรนด์ยุโรปหลายเจ้า ทำให้คนที่อยากได้รถ naked sport แรงๆสไตล์อิตาลีไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป ในด้านราคา 2025 Benelli TNT 1130 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 550,000 ถึง 600,000 บาทในตลาดไทยขึ้นอยู่กับสีและออปชั่นที่เลือก ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งสมรรถนะระดับซูเปอร์ไบค์เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน และดีไซน์ที่ดุดันไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว Benelli TNT 1130 ปี 2025 คือ Big Bike Naked ที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่หลงใหลในความแรง ความเร้าใจและดีไซน์อันโดดเด่นแบบอิตาเลียน ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สักคันที่ให้ความแตกต่างไม่เหมือนใคร ใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางไกล มีทั้งสมรรถนะและเอกลักษณ์ที่จัดเต็ม TNT 1130 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน